สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ศุกร์สิ้นเดือนนะครับ 28 กุมภาพันธ์เงินเดือนออกแล้ว <laughs> เมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะคู่หนึ่งนะครับตกค้างมานะฮะ ไม่ใช่ตกค้างหรอกคือแข่งที่หลังชาวบ้านเขานะครับเวสต์แฮมเจอเลสเตอร์ เป็นเกมสำคัญนะครับเพราะทั้งสองทีมอยู่ช่วงท้ายตารางทั้งคู่ ต้องการคะแนนเพื่อหนีตกชั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลสเตอร์เนี่ยนะ ผลงานไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้เลสเตอร์ต้องการคะแนน กุนซือรุดฟานิสรอยจัดแท็กติกแบบ 4-2-3-1 นะครับ 4-2-3-1 นี่คือไม่ได้มาตั้งรับนะครับมาสู้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แนวรุกของเลสเตอร์เนี่ยนะครับ แน่นอนหน้าเป้าคือเจมี่วาร์ดี้แต่3ตัวที่อยู่หลังวาร์ดี้เนี่ยนะครับมีบัวนานอตเต้มีเอลคานุสมีบ๊อบบี้ดิโคดาวาริสเนี่ย3ตัวนี้สำคัญนะครับ มันต้องทั้งรุกแล้วก็ทั้งรับนะครับ เวลาที่ไม่มีบอลเนี่ยมันต้องไล่ press นะครับเวลามีบอลมันต้องทำเกมรุกแต่ปรากฏว่าทำไม่ดีทั้ง2อย่างเลย ผมดูแล้ว <laughs> ผมก็เฮ้ย ก็เอาใจช่วยนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันไม่ได้ว่ะเฮ้ยนะ ผมว่ามันต้องเน้นเกมรับมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้เริ่มขึ้นมาก็ใช้ได้อยู่แต่เล่นไปเล่นมา หาบอลไม่เจอซะงั้นเองนะครับควรจะอัดกลางให้มันแน่นๆนะครับอยู่ที่แท็กติกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้แท็กติกเนี่ยเวสต์แฮมชนะตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เวสต์แฮมมาแบบ 3-5-2 ตรงกลางแน่นเลยเพราะฉะนั้นเขาเก็บบอลได้มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดคือแค่ 21 นาทีนะครับเวสต์แฮมขึ้นนำแล้วจากโทมัสโซเชกนะครับ ลูกนี้อารอนเครสเวลยิงไกลนะครับ โมคูดุสมันโฉบมาชาร์จจ่อๆประตูเลสเตอร์มาร์สแฮมันเซนปัดได้นะครับแต่เด้งออกมาเข้าเท้าโซเชก ซ้ำจ่อๆเข้าไปนะครับตอนแรกนึกว่าล้ำหน้าแต่ไม่ล้ำนะครับเวสต์แฮมได้ประตู 1-0 นะ หลังจากนั้นขุนค้อนก็ยังครองเกมบุกต่อนะครับเล่นแบบชัวร์ๆนะครับเอาแน่นอนไว้ก่อนนะเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ นาที 43 เวสต์แฮมได้ประตูที่2นะครับมาจากลูกเตะมุมบอลตกเข้าเท้าจอร์ดโบเว่นนะครับโบเว่นยิงยัดมุมแคบเลย บอลไปฉลับยานิกเวสเตอร์การ์ดกองหลังเลสเตอร์เข้าประตูตัวเองนะครับนะ ครึ่งแรกเวสต์แฮมนำอยู่ 2-0 ครึ่งหลังเลสเตอร์ฮึดขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับแต่โอกาสยิงแบบ ได้หวังผลเนี่ย ไม่เห็นเลยนะ <laughs> เวสต์แฮมก็รอสวนคือเวสต์แฮมเล่นแบบเอา3แต้มนะครับรอสวนนาที 80 เอเวนเฟอร์กูสันนะครับได้ยิงเดี่ยวๆแต่ว่ามัวแต่ชักช้านะครับโดนยานิกเวสเตอร์การ์ดเข้ามาบล็อกทันนะครับ จบเกมเวสต์แฮมชนะ 2-0 ครับอันดับขึ้นที่ 15 คะแนนเท่าแมนยูนะครับแต่ว่าลูกได้เสียเวสต์แฮมเป็นรองนะ ส่วนเลสเตอร์ยังเหมือนเดิมครับจมอยู่รองบ๊วยนะ แพ้ 4 นัดติดในลีกนะครับ 4 นัดที่แพ้มาเนี่ยโดนยิง 12 ประตูนะครับเอาคืนไม่ได้เลย 12 นัดหลังสุดในลีกเนี่ยเลสเตอร์ชนะนัดเดียวนะครับแพ้ซะ 11 นะครับ รุดฟานิสรอยยัง ยังลุ้นไม่ขึ้นนะครับนะ รุดก็พยายามแล้วนะครับแต่ว่าแท็กติกมันไม่โอเคนะครับแล้วนักเตะก็ไม่ฮึดอ่ะ คือทีมที่หนีตายนะ หรือทีมที่อยู่ท้ายๆตารางถ้าชมดูเอเวอร์ตันเป็นตัวอย่าง แต่นั่นคือแบบโอ้โหมาแบบ ยังโหดเลย <laughs> ใช่ป่ะ คือเขาไล่บี้ทุกพื้นที่ในสนามเลยแต่ว่าเลสเตอร์ไม่ได้เป็นแบบนั้นไงเลสเตอร์คือ ก็เล่นเหมือนกับทีมที่อยู่ครึ่งบนตารางอะไรเงี้ยก็เปิดเกมบุกอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าความดุดันมันไม่มีไงนะครับแล้วกองหลังก็ช้าอะไรเงี้ยนะ ดูแล้วปวดหัวแทนคุณต๊อบไว้เฮ้ย <laughs> ไม่รู้จะยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ หลังเกมรุดฟานิสรอยก็ผิดหวังลูกทีมนะครับบอกครึ่งแรกเอาแต่ถอยมาตั้งรับนะครับ press ก็ไม่ press นะตั้งรับต่ำเกินไปไม่กดดันเวสต์แฮมนะครับ ครึ่งหลังขยันขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นมันสายไปแล้ว โดนไป 2-0 แล้วนะครับเล่นยากแล้วนะครับแต่รุดยังไม่ยอมแพ้นะครับบอกไอ้คะแนนมันยังมีความหวังอยู่ใช่ไหม ห่างโซนปลอดภัย5แต้มเนี่ยเขายังไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับ ยังสู้กันต่อไปนะ แต่ว่ามันต้องปรับแท็กติกนะรุดนะ <laughs> แล้วนักเตะคือถ้ามันไม่ฮึดอยู่อย่างนี้เนี่ยนะมันก็ นะ ลำบากอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคในส่วนของลิเวอร์พูลจ่าฝูง ช่วงนี้นักเตะได้พัก อาทิตย์หนึ่งนะ7 วันนะครับ นะ เดี๋ยวนี้ทีมที่มีเวลาพัก7 วันเนี่ยโอ้โหมันสวรรค์เลยนะ <laughs> ปกติลงเตะทุก3 วันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ลิเวอร์พูลได้พัก7 วัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้เป็น FA คัพลิเวอร์พูลไม่ต้องเล่นตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่แพ้พลีมัธเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้เป็น FA คัพรอบ5ลิเวอร์พูลได้พักไปกลับมาอีกทีก็คือ ลงเตะแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ16 ทีมนัดแรกวันพุธหน้านะครับ ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนะ ส่วนพรีเมียร์ลีกที่หงส์ทิ้งที่2อาร์เซนอล13 คะแนนนะครับลิเวอร์พูลเหลือแข่ง10 นัดอาร์เซนอลเหลือ11 นัดนะครับ ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขเนี่ย ลิเวอร์พูลต้องการอีก21 คะแนน จาก10 นัดสุดท้ายก็จะเป็นแชมป์แน่นอนนะครับอันนี้หมายถึงว่าอาร์เซนอลชนะรวดนะครับ อาร์เซนอลตอนนี้มีอยู่54 คะแนนนะครับถ้า11 นัดที่เหลือชนะรวด ก็จะมีเต็มที่นี่87 คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้มี67 คะแนนนะครับ10 นัดที่เหลือถ้าได้อีก21 แต้มเนี่ยมันก็จะมี88 แล้วนะครับแชมป์แน่นอนนะ หงแดงขอชนะอีก7 นัด จาก10 นัดสุดท้ายหรือชนะ6เสมอ3ก็แชมป์เหมือนกันนะครับดูแล้วก็น่าจะโอเคอยู่นะครับทีนี้ถ้าถามว่าแล้วอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะ11 นัดรวดได้ไหม อาร์เซนอลก็ต้องพยายามตั้งเป้าชนะรวดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ยากนะ เพราะว่าฤดูกาลนี้ปืนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผ่านมานะครับชนะติดต่อกันได้มากที่สุดก็คือ4นัดรวด แต่ว่ารวมถ้วยอื่นด้วยนะครับ ตั้งแต่มิเคลอาร์เตต้ามาคุมทีมนะครับอาร์เซนอลชนะติดต่อกันได้มากที่สุดก็คือ8นัดรวด ทำได้ฤดูกาลที่แล้วนะครับยังไม่เคยชนะ11นัดติดต่อกันนะครับ ถ้าเป็นอย่างแมนซิตี้เนี่ยเฮ้ยน่ากลัวนะครับเขาเคยทำได้มาแล้วแต่ว่าอาร์เซนอลยังไม่เคยทำได้ถึงขนาดนั้นนะครับ รอดูกันไปนะครับท่านผู้ชมครับคือถ้ายังอยู่กันครบๆนะ ข้างหน้าอยู่กันครบมีซาก้ามีฮาแวร์ตมีมาร์ติเนลลี่อะไรเงี้ยนะ มันก็ยังโอเคอยู่แต่นี่มันคือแบบ มันหายไปทั้งแผงเลยนะใช่ไหมก็น่าเห็นใจอาร์เซนอลนะครับท่านผู้ชมครับงานยากจริงๆนะ เอริกเทนฮาก อดีตกุนซือแมนยูนะครับปรากฏตัว <laughs> ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเป็นครั้งแรกหลังจากหายหน้าหายตานะครับ ยิงเทนฮากตั้งแต่โดนผีปลดเนี่ยคือหายไปเลยจริงๆนะ เงียบไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับหายไปจากสายตาสื่อ นะ ว่าล่าสุดเขาออกมาคุยกับ สื่อนะครับผ่านทางพอดแคสต์ของเนเธอร์แลนด์นะครับนะ เทนฮากเนี่ยบอกว่าที่หายไปเนี่ยเขากลับไปทำธุรกิจกับครอบครัว ครอบครัวของเทนฮากนั้นเขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ รวยมากเลยคุณพ่อเป็นคนบุกเบิกมานะครับ พ่อเป็น <laughs> หัวหอกทะลวงฟันนะคุณพ่อแผ้วทางไว้ลูกๆร่ำรวยนะครับเป็นเศรษฐีตอนนี้ก็มาเป็นรุ่นลูกรุ่นเทนฮากอะไรประมาณนี้ก็มารับช่วงต่อนะครับ ทำอสังหาริมทรัพย์ทำไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้ช่วงที่แบบ หายหน้าหายตาไปจากวงการฟุตบอลเนี่ยเทนฮากก็ไปช่วยพี่น้องทำบริษัทของครอบครัวนะครับเขาบอกเขาก็เริ่มเบื่อกับวงการฟุตบอลนะครับบอกถ้ากลับมาอีกทีก็ไม่แน่ว่าจะเป็นโค้ชเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นแบบเยอร์เก้นคล็อปอะไรเงี้ยนะเป็นผู้จัดการทั่วไปหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่เบื้องหลัง สงสัยจะเบื่อนะครับ เพราะเทนฮากเนี่ยออกปากเองว่า นักเตะสมัยนี้นะมันบริหารยาก นะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีความอดทนกับการโดนวิพากษ์วิจารณ์คือพูดตรงๆกับมันไม่ได้เลยประมาณนี้นะครับนะบอกไม่เหมือนยุคก่อนสมัยเทนฮากเป็นนักเตะเนี่ยโดนโค้ชด่าเลยมันก็ไม่ถือ ใช่ไหมหรือกับแมนยูเนี่ยสมัยเซอร์อเล็กซ์ก็อาจจะด่าอาจจะแบบ นะ รองเท้าปาใส่ลูกทีมอะไรเงี้ย <laughs> จำได้ไหมเคยรองเท้าปาใส่เบคแคมอะไรเงี้ยถ้ามาทำสมัยนี้เนี่ยโอ้โหเนี่ยดูไม่จืดละนะครับ บอกคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความอดทนสูงนะครับแล้วเขาไม่กล้าหือกับโค้ชอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมันความอดทนต่ำนะครับ เวลาที่สื่อสารกับพวกนักเตะดาวรุ่งเนี่ยมันต้องเลือกใช้คำให้ดีนะครับ ต้องเข้าหามันแบบด้วยวิธีที่เหมาะสมนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะสวนได้ <laughs> <laughs> บอกก็คือถ้าใช้คำไม่ดีเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวโค้ชหยาบคายไม่ให้เกียรติมันอะไรเงี้ยนะ ว่าเทนฮากก็เบื่อไม่รู้หมายถึงใครนะ <laughs> เขาบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้เขายังไม่รับงานใหม่หรอกนะครับรอถึงฤดูกาลหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับขอคิดดูก่อนว่าจะกลับมาดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขารู้สึกขอบคุณแฟนแมนยูนะครับบอกสมัยคุมผีเนี่ยเป็นแฟน ดีกับเขามากเลยนะครับ แฟนแมนยูเนี่ยไม่ว่าทีมจะ ย่ำแย่ยังไงเนี่ยก็ยังรักทีมยังเชียร์ทีมเสมอ เวลาออกไปเจอกันข้างนอกตามถนนอะไรก็ให้กำลังใจอะไรเงี้ยนะครับเทนฮากบอกซาบซึ้งใจมากเลยนะครับนะ ผมก็เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวานเปิดตัวนักเตะใหม่นะครับ เป็นดาวรุ่งอาร์เจนตินา เขาชื่อคลาวดิโอ เอเชเวรี ครับ อายุ 19 เองนะครับเอเชเวรีเนี่ย ซื้อมาจากริเวอร์เพลท 12 ล้าน5แสนปอนด์ซื้อมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับแต่ว่าปล่อยริเวอร์เพลทยืมต่อปีหนึ่งนะครับ เพิ่งจะมาร่วมทีมซิตี้เนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์นี้เองนะครับ เอเชเวรีนั้นถูกยกให้เป็นเมสซี่คนใหม่นะครับเล่นกลางตัวรุก ก็เล่นประมาณตำแหน่งเมสซี่แหละนะครับพรสวรรค์สูงเลี้ยงจี๊ดจ๊าดเลยจ่ายบอลก็แม่นนะครับเล่นมันอยู่นะครับเอเชเวรีตัวนี้นะครับวันเสาร์นี้ที่แมนซิตี้จะเล่นกับพลีมัธใน FA คัพเนี่ยเราอาจจะได้เห็นคลาวดิโอ เอเชเวรีนะครับตัวใหม่ของแมนซิตี้นะครับ ซิตี้ตอนนี้เริ่มสร้างทีมใหม่แล้วสร้างแบบ ชัดเจนอะ ที่ซื้อมาแต่ละคนนี่คือเป็นพวกคนรุ่นใหม่นั้นเลยครับท่านผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนเขาเก่งนะ ฤดูกาลหน้านี่มันแน่นอนนะครับแมนซิตี้ new look นะครับโฉมใหม่นะ โอเคมีเรื่องไม่ธรรมดาในวงการกีฬานะครับท่านผู้ชมครับ ผมไปเจอข่าวนี้นะ อีโมเจนซิมอนส์เป็นนักไตรกีฬา มือ7ของโลกชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับอายุ 31 เนี่ย อีโมเจนเนี่ยถูกตรวจพบสารกระตุ้น ก็คือสารลิแกนดรอลนะครับลิแกนดรอลเนี่ย มันช่วย เพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับทำให้นักกีฬาหายเจ็บเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อีโมเจนเนี่ยเธอมั่นใจนะครับเธอบอกเธอไม่เคยใช้เด็ดขาดเลยสารตัวนี้นะครับแล้วมันมาได้ยังไงครับมาได้ยังไง ไปจ้างผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบดูซิว่าเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยไอ้ลิแกนดรอลเนี่ย ปรากฏมันมาจากผู้ชายครับ ได้ข้อสรุปว่าไอสารต้องห้ามตัวนี้มันเข้าสู่ร่างกายเธอ ผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับแฟน มันมาตามสารคัดหลั่งนะครับ นะ อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับท่านผู้ชมของนักกีฬาเนี่ยนะครับ เพราะแฟนของอิโมเจนเนี่ยใช้ไอ้ลิแกนดรอลเนี่ยจริง หรือผู้ชายใช้แบบเล่นกล้ามอะไรเงี้ยใช้สร้างกล้ามเนื้อถูกไหมคือถ้ามันไม่เป็นนักกีฬาเนี่ยนะมันก็ไม่มีใครมาตรวจโดปมันหรอก <laughs> ถูกปะล่ะแต่ว่าแฟนเนี่ยเฮ้ยเขาเป็นนักไตรกีฬาระดับโลกนะมันโดนสุ่มตรวจอยู่แล้วนะครับแล้วกลายเป็นแฟนซวยไปอีโมเจนซวยไปนะครับโดนตรวจจับสารกระตุ้นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาเลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งนะเป็นเรื่องซีเรียสอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ งั้นต่อไปนักกีฬา ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะ ระวังแค่ตัวเองไม่พอต้องระวังคนใกล้ตัวด้วยต้องเช็คให้ดีว่าเฮ้ย ไปใช้ไปกินยาอะไรแปลกๆหรือเปล่าแล้วมันเป็นสารต้องห้ามหรือเปล่าหรือไม่งั้นก็ป้องกันไว้ก่อนเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ เก็บมาเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะมีประโยชน์กับคนที่เป็นนักกีฬานะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับวันจันทร์กลับมาคุยกันต่อ ลาไปก่อนสวัสดีครับ